คุณเคยได้ยินเสียงเคาะประตูตอนตีสามไหม ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างนอก
หรือเคยรู้สึกเหมือนมีคนเดินอยู่ในบ้านทั้งที่อยู่คนเดียว
ถ้าเคยระวังไว้ให้ดี เพราะคุณอาจเจอในสิ่งเดียวกับที่เกิดขึ้นในบ้านสิงห์ หมู่บ้านที่ผู้คนไม่กล้าลบหลู่ผีเจ้าที่
เรื่องนี้เกิดขึ้นจริง และยังถูกเล่าต่อกันมาไม่รู้จบ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดพิจิตร
ที่นั่นมีตำนานของวิญญาณผู้เฝ้าบ้าน ผู้ไม่ยอมให้ใครรุกล้ำโดยไม่ได้รับอนุญาต
เขาไม่ได้เป็นผีเฮี้ยนที่ฆ่าคนหรือออกมาหลอกหลอนเพราะแค้นใจ แต่เขาคือเจ้าที่ที่ปกป้องดินแดนของตัวเองด้วยพลังลึกลับ
เล่ากันว่า ในอดีต มีชายคนหนึ่งมาปักหลักสร้างบ้านที่ตรงนี้ เขาคือผู้ตั้งรกรากคนแรก แต่ยังไม่ทันได้สร้างบ้านเสร็จดี เขากลับเสียชีวิตอย่างกระทันหันกลางป่า
ไม่มีใครรู้ว่าเขาตายเพราะอะไร แต่หลังจากวันนั้น ผู้คนก็เริ่มเห็นเงาประหลาด เสียงฝีเท้าปริศนา และเหตุการณ์ที่อธิบายไม่ได้ก็เริ่มขึ้น
ของในบ้านเคลื่อนไหวเอง ทั้งที่ไม่มีลม เสียงลากเก้าอี้ยามดึก เสียงคนเดินบนหลังคา ทั้งที่เป็นคืนเดือนมืด
และทุกครั้งที่มีคนใหม่เข้ามาในหมู่บ้าน ถ้าไม่ทำพิธีขออนุญาตจากผีบ้านสิงห์ เรื่องแปลกก็จะเกิดขึ้นกับพวกเขาเสมอ
บางคนเจ็บป่วยโดยไม่มีสาเหตุ บางคนได้ยินเสียงเรียกชื่อจากในป่า จนต้องรีบหาหมอผีมาทำพิธีขอขมา
แล้วคุณเชื่อในเรื่องพวกนี้ไหม สำหรับชาวบ้านที่นั่นไม่ว่าจะกี่รุ่นก็ตาม คำว่าผีบ้านสิงห์ยังศักดิ์สิทธิ์และไม่มีใครกล้าท้าทาย
พวกเขาเชื่อว่า ถ้าอยู่ร่วมกันด้วยความเคารพ ทุกอย่างจะสงบ แต่ถ้าคิดจะลองดีแม้แต่นิดเดียว ผีบ้านสิงห์จะไม่ยอมให้คุณอยู่อย่างสงบแน่นอน และนั่นคือเรื่องเล่าที่เรานำมาฝากคืนนี้
อย่าลืมว่าบางครั้งเจ้าที่อาจไม่ได้แค่ดูแล แต่เขาเฝ้าอยู่ทุกย่างก้าวของคุณ
แล้วคุณล่ะ ได้ขออนุญาตหรือยัง
ถ้ายังก็หวังว่าคืนนี้จะไม่มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น
ตอนตีสาม